ถ้าพูดถึงในแวดวง ทางด้านการเมืองเนี่ย มันก็มี move มีการคือมีประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสองประเด็นตอนนี้
คือ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือ เรื่อง ความแน่นอนว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แล้วก็
การเลือกตั้ง
นายกเมืองพัทยา
ค่ะ
รวมทั้งสมาชิกสภากทมแล้วก็สมาชิกสภาเมืองพัทยา
เมืองพัทยา
คือวันนี้ทางกระทรวงมหาดไทยก็พูดง่ายคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติว่าจัดการให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น2รายการที่เหลือสุดท้ายหลังจากเลือกอบจ.ไปแล้วเลือกเทศบาลไปแล้วเลือกอบต.ไปแล้วอันนี้ก็เป็นอีก2ก้อนสุดท้ายก็คือเลือกผู้ว่ากทมและสมาชิกสภากทมแล้วก็เลือกตั้งนายกเมืองพัทยาแล้วก็สมาชิกเมืองพัทยา
ค่ะ อืม กำหนดวันยังคะ
การกำหนดวันเนี่ยคือเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติแล้วเนี่ยก็ต้องจัดการให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น2ประเภทนี้
ค่ะ
ภายในกรอบระยะเวลาไม่เกิน60วัน
ค่ะ
อันนี้คนที่จะเป็นคนกำหนดวัน นะก็คือทางกกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้กำหนดเขตสมมติอย่าง
กกต.
ที่ เมืองพัทยาเนี่ยกำหนดเป็น4เขตเลือกตั้งอันนี้ก็บอกแล้วว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ในกทม50สมาชิก สภากทมเนี่ยใช้เขตเลือกใช้แต่ละเขตที่มี50เขตเป็นตัวเลือกไปเลย
ค่ะ
นั้นก็จะมีประเด็นที่เชื่อมโยงกันอีกนิดนึงก็คือว่า เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง กำหนดวันเลือกตั้ง ซึ่งปกติก็จะใช้วันอาทิตย์
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยก็เล็งกันว่าจะเป็นวันที่22พฤษภาหรือวันที่29พฤษภาซึ่งจะไม่เกิน60วันเนี่ย
อันนี้คาดการณ์นะคะ
อันนี้คาดการณ์แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดดูแนวโน้มแล้วก็คงจะเป็นปลายเดือนนะน่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่29พฤษภา
อืม ค่ะ
นะวันนี้มันก็จะมีประเด็นต่อมาทางกฎหมายนิดนึงนะก็คือว่า เมื่อมีการกำหนดวันเลือกตั้งแล้วเนี่ย ผู้สมัครรับเลือกตั้งเขามีเรื่องของการจะต้องปฏิบัติ
อืม
เช่นเรื่องการหาเสียงเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้มันจะเริ่มนับหนึ่งตรงนั้น
ค่ะ
และระหว่างนี้เราก็จะเห็นว่าใครที่ต้องการจะลงสมัครรับเลือกตั้งก็คงมีการ แสดงแค่ว่า ถ้าเกิดผูกพันอยู่
นโยบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ผูกพันอยู่กับตำแหน่งอะไรอยู่
อ๋อต้องไปเคลียร์ก่อน
ก็อาจจะลาออกอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อมีการกำหนดวันเลือกตั้งแน่นอนแล้วมันก็ต้องกำหนดว่าวันสมัครรับเลือกตั้งวันไหนอะไรความชัดเจนจะมีมากขึ้นแต่จริงๆตอนนี้ก็พอมองเห็นแล้วล่ะว่า
ค่ะ
จะมีใครต่อใครบ้างผู้สมัครอิสระผู้สมัครในนามพรรคการเมือง ตัวเต็งตัวเต็งตัว ไม่เต็งอะไรอะไรก็กำลังนั่นออกมาแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ก็เป็นชุดของการเลือกตั้งท้องถิ่น
ค่ะ
จบ
และการเลือกตั้งเนี่ยอาจารย์คะการเลือกตั้งผู้ว่ากทมกับการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาเนี่ยเขาจะกำหนดเป็นวันเดียวกันพร้อมกันเลยไหมคะ
นะ โอ้ก็แล้วแต่ที่จริงก็วันเดียวกันก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเป็นการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยคือถ้าเขากำหนดวันมาแล้วชัดเจนเนี่ยในส่วนของผู้ว่ากทมอันนี้ต้องลาออกถูกไหมคะ
ถูกต้องถ้า
ต้องทำเรื่องลาออก
ไม่ถ้าเกิดว่าแกจะเป็นก็เป็นไปจนจบได้
ค่ะ
อย่างถ้าเกิดผู้ว่าอัศวินแกไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแกก็ไปจน
เห็นท่านวิษณุให้สัมภาษณ์บอกว่าผู้ว่ากทมเนี่ยต้องลาออกจากตำแหน่งภายใน3วัน แต่ถ้าเป็นกรณีของนายกเมืองพัทยาเนี่ยคือถ้าเกิดรู้วันแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่ดำเนินการเนี่ยก็คือกรณีของนายกเมืองพัทยานั้น พอประกาศวันเลือกตั้งแล้วนายกเมืองพัทยาต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีโดยไม่ต้องลาออก
คือกรณีของอันนี้ผมไม่รู้กฎหมายรายละเอียดนะแต่หมายความว่า ถ้าคุณอัศวินแกไม่ได้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมแกก็เป็นไปจนส่งมอบงาน
ค่ะ
ไม่ต้องไปลาออกอะไร
อืม
นะอันนี้การลาออกมันก็ต้องให้ปลัด
ค่ะ
คือมันไม่ใช่ว่าลาออกแล้วไม่มีคนทำงานนะก็ปลัดเมืองพัทยาก็ทำหน้าที่รักษาการไป
ค่ะ
อันนี้ในกรุงเทพผมไม่แน่ใจว่าระบบเป็นแบบไหนแต่ว่าไม่ประเด็นก็คือว่าตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจรายละเอียดหรอกนะเป็นเรื่องของคนที่เขาเลือกตั้งมาก
อืม ค่ะ